สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ข้าวหน้าไก่ไข่ดาว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำกันเลยนะครับ เนื้อสะโพกหั่น รากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ผงปรุงรส เหล้าจีน น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพดผสมน้ำ เดี๋ยวเราจะมาทำการโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อนนะครับ ทำการโขลกทั้งหมดให้ละเอียดเลยนะครับ ก็ติดตามชมการทำกันไปเรื่อยๆนะครับ เมนูนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทำง่ายๆ เพื่อนๆลองทำตามกันได้นะครับ รับรองว่าเมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่เมื่อเราโขลกมาจนละเอียดดีแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการตักขึ้นพักใส่จานเอาไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำกระทะตั้งเตานะครับ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ แล้วรอให้น้ำมันเริ่มร้อน เราก็จะนำรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ลงไปผัดรวนนะครับ ทำการผัดรวนไปเรื่อยๆให้ทั้งหมดมีกลิ่นหอมนะครับ เมื่อผัดรวนมาจนได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไป เราจะนำเนื้อสะโพกที่เราหั่นชิ้นไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดรวนไก่ไปเรื่อยๆนะครับ ผัดรวนไปจนให้เนื้อไก่เราสุกนะครับสำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี้เมื่อเราผัดรวนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็จะเติมน้ำเปล่าใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะทำให้เนื้อไก่เราสุก และมีความนิ่มนะครับ ทำการรวนไปเรื่อยๆนะครับ จนให้เนื้อไก่เราสุกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรารวนมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำฝาหม้อนะครับ มาปิด พัก รวนไป อีกสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เราก็มาเปิดฝาหม้อดูนะครับ เนื้อไก่เราก็เริ่มจะสุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการปรุงเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ รายละเอียดของวัตถุดิบต่างๆผมจะลงไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็ลงเข้าไป ติดตามได้นะครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะทำการผัดรวน คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยนะครับ กลิ่นราก ผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมนู ข้าวหน้าไก่ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันงาใส่ลงไปสักเล็กน้อย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่เหล้าจีนนะครับ เหล้าจีนก็จะเพิ่มความหอมให้กับ เมนูของเรานะครับ แล้วทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน เมนู ข้าวหน้าไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ชิมรสชาติดูสักเล็กน้อยนะครับ ว่าขาดเหลืออะไรบ้าง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำแป้งข้าวโพดที่เราผสมน้ำไว้นะครับ มาใส่ลงไปนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าชอบข้นมากก็ใส่มากนะครับ ถ้าชอบ ไม่ต้องข้นมากเราก็ใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ น้ำของเราก็จะมีความข้น นิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เมนูเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนตักลงจานเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำไข่ดาวกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาจัดลงจานกันเลย ตักข้าวใส่จานไว้นะครับ แล้วก็ตักไก่นะครับ ที่เราทำเสร็จแล้วใส่ลงจานเลย สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ นี่เมื่อเราตัดใส่ลงไปแล้ว เราก็จะใส่ผักเคียงนะครับ แตงกวาลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่ดาวโปะหน้านะครับ ประมาณนี้ โรยด้วยผักชีสักเล็กน้อยนะครับ ผักชีโรยหน้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะครับ ข้าวหน้าไก่ไข่ดาว นี่นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลงมือทานกันเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะผสมคลุกเคล้านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะครับ เพื่อนๆ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะครับ เพื่อนๆ ติดตามชมว่าเมนูหน้า ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆจะมีเมนูอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวขอตัวรับประทานกันต่อเลยนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ